ว่าถ่ายนะ
ไม่รอ น้องปัดไม่ยืนหรอครับ ยืนเดินให้หม่าม้าดูหน่อยสิ ทำได้ยัง ยืนเดินได้ยังครับ ทำได้แต่ไม่ทำให้ดูหรอ ยืนได้แล้วนี่แต่ยังเดินไม่ได้ จะสิบเอ็ดเดือนแล้วนะ
เดินสองเก้าได้สองเก้าเดิน
ครับผม
เก้าสองเก้า
ครับผม
เก้าสี่สามนั่งเลย
เพราะฉะนั้นหลักฐานเนี่ยแน่นอนนะ
เขาตั้งใจเดินจริงเขาก็ได้เดินได้ ค่อยๆก้าว ไปไหนอะน่ะ หนีไปไหนอะ
ดูเหมือนช่าง เออนี่คุณเหมือนช่างเหมือนกัน ใช่ไหม เหมือนช่างเลย อ่าไปละพี่ไปละ
โห แรงเยอะมาก น้องป่าเดี๋ยวฟันหักลูก
มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นมุมกว้าง จะเห็นว่า
มีของเล่นเรื่องของเล่น
มีผู้หญิงเขายืนอยู่แถวนี้ด้วย เดินมาวนเวียนวนเวียนปึ๊บปั๊บ เอ๊ะก้มดูอะไร
หาของเล่น
ไม่รู้เขา อาจจะมาดูลาดเราหรือ